แต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปเริ่มต้นจากกรณีของวัยรุ่นที่มีเรื่องมีราวกันถึงขั้นลงไม้ลงมือแล้วก็เสียชีวิต ตอนหลังบานปลายไปตีกันต่อในโรงพยาบาลครับ แล้วมีการไปทำร้ายคุณหมอที่รักษาเพื่อนตัวเองด้วย อ้างว่าคุณหมอรักษาช้าไม่ทันใจ จนกระทั่งเพื่อนตัวเองเสียชีวิตนะครับ แต่ว่าทางฝั่งคุณหมอก็ยืนยันว่าผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยเสียชีวิตมาก่อนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็โดยจรรยาแพทย์ฮะมาถึงมือแล้วยังไงต้องพยายามจะยื้อเอาไว้แต่ยื้อเอาไว้ไม่ได้จริงๆ ล่าสุดเนี่ยจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มที่ไปมีเรื่องมีราวด้วยนะฮะ ผมเริ่มต้นแบบนี้ครับ 4 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ไปที่โรงพยาบาลแรกก่อนนะครับ โรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลวิภาราม ชัยปราการจังหวัดสมุทรปราการ วัยรุ่นหลายสิบคนบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายทั้งคุณหมอและพยาบาลในห้องฉุกเฉิน เนื่องจากว่าไม่พอใจที่คุณหมอรักษาเพื่อนของเขาที่ชื่อว่ารัชพงษ์วาสนาอายุ 23 ปี ไม่ทันใจ จนกระทั่งรัชพงษ์เสียชีวิต รัชพงษ์เนี่ยไปมีเรื่องมา แล้วถูกเพื่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพก็คือถูกมีดแทงที่ราวนมล่าง และไหปลาร้าข้างขวาใกล้กับลำคอ ได้รับบาดเจ็บสาหัส กล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลนี้นะครับบันทึกภาพว่าคุณหมอกำลังจัดเตรียมเครื่องมืออยู่ ปรากฏว่าเพื่อนของรัชพงษ์ไม่พอใจ หาว่าคุณหมอช่วยรักษาเพื่อนของเขาช้าก็เลยบุกไปทำร้ายร่างกาย ไปชกคุณหมอผู้หญิง และพยาบาลที่อยู่ภายในห้องฉุกเฉินนี่ฮะ นี่ชกไปแล้วนะฮะ เสื้อเหลืองนี่ฮะและเสื้อแขนยาวนี่อีกคนนี่ชกซ้ำอีกนะฮะ หาว่าคุณหมอทำไมไม่รักษาเพื่อนเขาสักทีที่ถูกแทงมาแบบนี้ คุณหมอต้องวิ่งหนีออกมาจากห้องฉุกเฉินฮะ ทั้งที่ ห้องฉุกเฉินมันควรจะต้องเป็นห้องที่มีไว้ยื้อชีวิตคน
ค่ะ
นี่ไปทำร้ายร่างกายคุณหมอแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มีผู้ใหญ่เข้ามาเป็นชายสูงอายุคนนี้นะฮะ คาดว่าน่าจะเป็นพ่อของกลุ่มผู้ก่อเหตุนี่แหละฮะ และเครือญาติมายกมือไหว้ขอโทษคุณหมอและพยาบาล จากที่ลูกหลานของตัวเองมาก่อเหตุแบบนี้ แล้วปรากฏว่ามันไม่จบแค่นี้ครับ กลุ่มที่มาทำร้ายร่างกายคุณหมอและพยาบาลนี่ฮะเข้ามาขอโทษแล้วนะฮะ นี่ที่ลูกหลานทำไปแบบนี้ ปรากฏว่าไอ้กลุ่มที่มาชกคุณหมอและพยาบาลไม่ได้จบแค่นี้ฮะ ออกไปนอกห้องไปทะเลาะกันเอง ทะเลาะกันเองเพราะบอกว่าไปโทรตามคนที่เสียชีวิตออกมาทำไม จนกระทั่งเขามาถูกแทงแบบนี้นะฮะ คือลักษณะว่ามีเรื่อง แล้วพอจะไปมีเรื่องตีกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็โทรระดมเพื่อนมา
ค่ะ
เพื่อนก็เลยบอกว่าไปโทรตามเขามาทำไม จนกระทั่งก็เสียชีวิตแบบนี้ สุดท้ายออกมาตีกันเองข้างนอกอีกฮะ แล้วก็ไม่ได้จบแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ตีกันเองจนหนำใจแล้วปรากฏว่ากลุ่มนี้ ยังมีการย้ายไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง โรงพยาบาลที่ 2 คือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า ริมถนนปู่เจ้าสมิงพราย ซึ่งห่างจากโรงพยาบาลแรกไม่กี่กิโลเมตรนี่แหละฮะ เนื่องจากว่าจุดที่2เนี่ยกลุ่มคู่กรณีพากันไปรักษาอยู่
ค่ะ
หลังจากที่เพื่อนตัวเองตายแล้วเนี่ยก็เลยไปเอาคืนอีกกลุ่มหนึ่งฮะนี่ฮะมาจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็กรูกันเข้าไปในโรงพยาบาลที่ 2 ที่สำคัญก็คือเสียแสงวับวาบเนี่ยรถตำรวจตามมาฮะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยฮะ เข้าไปเอาเรื่องกันที่โรงพยาบาลที่ 2 แล้วก็จุดที่ 2 นี้ ก็เข้าไปตีกันภายในอีกแล้วมันวุ่นวายหนักเข้าไปอีกเพราะภายในห้องเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะคู่กรณีแต่ยังมีคนอื่นๆนี่ฮะ
โอ้โหโอ้โหยกเก้าอี้กันมาเต็มฟาดเลย
นี่ห้องฉุกเฉินนะฮะไม่ใช่สนามรบนะฮะแต่ว่าเอาเก้าอี้ไปคุณพยาบาลนี่ฮะใจกล้าสุดๆคุณพยาบาลพยายามมาห้ามบอกว่าอย่าทำแบบนี้ภายในห้องยังมีคนอื่นอยู่ด้วยแล้วมีคุณผู้หญิงเนี่ยเข้าใจว่าจะตั้งครรภ์นะครับอยู่ที่มุมห้องเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็หยุดซะที่ไหนฮะ เอาเก้าอี้ไปฟาดคู่กรณีที่อยู่มุมห้องที่รักษาตัวอยู่แล้วก็ทำให้ห้องฉุกเฉินมันกลายเป็นสนามรบแบบนี้
โอ้โห
ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอะไรเลยนะครับ นี่คือจุดที่2ที่เกิดขึ้นนะครับโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าริมถนนปู่เจ้าสมิงพรายและยังมีอีกจุดหนึ่ง ลิฟต์หน้าห้องพยาบาลปรากฏว่าไปเจอคู่กรณีก็ไปรุมทำร้ายเขาและจุดนี้มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงอยู่ด้วย ก็ทำร้ายในห้องพยาบาลก็จุดหนึ่งนะฮะหน้าลิฟต์ก็อีกจุดหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากวัยรุ่นไทยครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นะฮะ
ค่ะ เราไล่เรียงเหตุการณ์กันคุณผู้ชมถามว่าแล้วสองกลุ่มนี้เขาโกรธแค้นอะไรกันเหรอทำไมถึงต้องยกพวกตีกันอุตลุด 3-4 จุดขนาดนี้นะคะมันเริ่มเหตุการณ์แรกเนี่ยที่หน้าบ้านเลขที่ 111/1 ถนนปู่เจ้าสมิงพรายในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการวัยรุ่น2กลุ่ม ยกพวกตีกันกลุ่มของนายรัชพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยยกพวกเข้าไปทำร้ายคู่อริ แล้วกลุ่มของรัชพงศ์เนี่ย ก็ถูกฝั่งตรงข้ามใช้ของมีคมแทงคือต่างฝ่ายต่างเจ็บไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่1หรือกลุ่มที่2กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มของนายรัชพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็พารัชพงศ์ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาส่งที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการในสภาพที่ตามที่คุณหมอประเมินว่าน่าจะเสียชีวิตก่อนมาถึงโรงพยาบาลในขณะที่กลุ่มที่2ก็พาเพื่อน2คนที่ได้รับบาดเจ็บไปส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าซึ่งก็แยกกันไปคนละจุดแล้วนะคะแต่ อย่างที่พี่เบิร์ตเล่าให้ฟังว่าพอกลุ่มของรัชพงศ์กลุ่มที่1เนี่ย รู้ข่าวว่าเพื่อนตัวเองเสียชีวิตก็ไม่พอใจคุณหมอเข้าไปชกคุณหมอผู้หญิงกับพยาบาลจนได้รับบาดเจ็บจากนั้นก็ยังออกมาตีกันเองอีกนะคะที่หน้าโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการสมุทรปราการนั้นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจนถึงโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า ที่วัยรุ่นกลุ่มที่2เนี่ยคู่กรณีของเขาพาเพื่อน2คนไปรักษาตัวอยู่ที่นั่นอันนี้คือภาพจากจุดแรกเนี่ยนะคะที่เข้าไปชกคุณหมอหาว่าคุณหมอรักษาเพื่อนช้าจนทำให้นายรัชพงษ์นั้นเสียชีวิตโดยสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วคุณผู้ชมทำให้มีวัยรุ่นเสียชีวิต1รายก็คือนายรัชพงศ์ซึ่งคุณหมอประเมินว่าน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะบาดเจ็บอีก2คนก็คือทางกลุ่มที่เขาพากันไปรักษาที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าแต่แพทย์และเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทั้ง2โรงพยาบาลมีรายงานบอกว่ามีถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วยจากเหตุการณ์ความชุลมุนที่เกิดขึ้นในห้องฉุกเฉินทั้ง2จุดนี้นะคะคือเขาบอกว่า2กลุ่มนี้น่าจะนัดเคลียร์ปัญหากันแล้วปรากฏว่าก็เคลียร์กันไม่ลงตัวก็เลยกลายเป็นเหตุทะเลาะบานปลายค่ะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่ลำดับขึ้นมานะคะว่าเกิดอะไรที่ไหนยังไงที่นี้ ทางคุณกวางนริสาผู้สื่อข่าว เวิร์คพอยท์ ของเราเนี่ยเกาะติดเรื่องนี้เมื่อเช้านี้ไปที่โรงพยาบาลวิภารามที่สมุทรปราการด้วยนะคะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพของโรงพยาบาล2ท่านก็คือคุณปัญญาตระการจันทร์เจ้าหน้าที่กู้ชีพท่านนี้เขาเล่าให้ฟังบอกว่าคือเพื่อนของผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์พาเพื่อนที่บาดเจ็บเนี่ยมาส่งที่หน้าห้องฉุกเฉินแล้วก็บอกว่าถูกแทงด้วยของมีคมตรงไหปลาร้าขวาตัวคุณปัญญาเองเนี่ยก็รีบเข็นเตียงเข้าห้องฉุกเฉินอย่างเร่งด่วนเลยนะคะแล้วตอนนั้นมีคุณหมอผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังทำหน้าที่อยู่คุณหมอเนี่ยก็คือสื่อสารกันในกลุ่มพยาบาลกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์นะบอกว่านี่คนไข้ไม่มีสัญญาณตอบสนองแล้วตัวซีดแล้วม่านตาก็ไม่ตอบรับด้วยแต่ตามหลักก็คือช่วยเหลือกันอย่างเต็มความสามารถใส่ท่อช่วยหายใจทำ CPR ฉีดยากระตุ้นหัวใจเจาะปอดช่วยเหลือไปทั้งหมดเกือบชั่วโมงอะค่ะแต่สัญญาณชีพก็ไม่คืนคุณหมอหญิงท่านนั้นก็เลยเรียกพบญาติและอธิบายอาการให้ฟังโดยบอกว่าน่าจะเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลเพราะว่าไอ้แผลที่ถูกแทงเนี่ยมันถูกแทงลักษณะเป็นแบบไม่มีเลือดออกน่าจะเลือดคั่งอยู่ในช่องอกส่งผลต่อการทำงานของปอดและหัวใจจนกระทั่งเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลญาติพอได้ยินก็ออกไปบอกเพื่อนของผู้ตายก็เลยทำให้เพื่อนบุกเข้ามาถึงในห้องฉุกเฉินและตะโกนบอกใครวะทำน้องกูตายใครบอกว่าน้องกูตายก่อนถึงโรงพยาบาลพูดแบบนี้นะคะคุณหมอก็เลยออกตัวว่าท่านเป็นคนพูดเองท่านเป็นคนวินิจฉัยและสรุปอาการให้ นายคนนั้นก็เลยปรีเข้าไปต่อยหน้าคุณหมอหญิงท่านนั้นเลยนะคะจนกระทั่งทรุดลงไปกองกับพื้นถูกต่อยที่หน้าอกด้วยนะนอกเหนือจากที่หน้าแล้วคุณหมอโดนต่อยที่หน้าอกด้วยนะคะอย่างน้อยๆ2หมัดอ่ะ คุณหมอทรุดลงกับพื้นเลยร้องไห้เลยค่ะน้ำตาคลอเลยก็คงเจ็บและตกใจด้วยโดยทางทีมของโรงพยาบาลเขาบอกว่าจริงๆคุณหมอท่านนี้ตั้งใจช่วยเหลือผู้ป่วยเต็มที่มาตลอดเคสนี้คุณหมอก็ทำเต็มที่ โดนเข้าไปแบบนี้ ลองฟังเสียงของคุณปัญญาเจ้าหน้าที่กู้ชีพของโรงพยาบาลนะคะ
เราทำการนวดกันอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงครับ ครับญาติขอร้องให้เราทำต่อเนื่องเราก็ทำต่อเนื่องเพื่ออยากให้คนไข้ ได้ฟื้นขึ้นมาแต่คนไข้เนี่ยไม่ตอบสนองเราตั้งแต่มาเลยครับอาจจะเสียชีวิตมา ตั้งแต่ที่เกิดเหตุหรือเราก็ไม่รู้ว่าเขา ที่เกิดเหตุนานไหมกว่าเขาจะมาถึงโรงพยาบาลแต่ที่อาการที่สังเกตแต่เบื้องต้นที่มาเนี่ยคือคนไข้เนี่ยตาลอยหมดแล้ว มีหน้าตาซีดหมดแล้วคือญาติก็ถามว่า จะพอจะช่วยได้ไหมหมอก็อธิบายว่าอ้าวเราพยายามช่วยทุก ช่วยอยู่นะคะคือหมอก็อธิบายว่าได้ทำอะไรไปบ้างก็มีชายเสื้อเหลืองเข้าไปถามว่าขึ้นมึงขึ้นกูว่า ลักษณะว่า ไหนใครคนไหนพูดว่า ขอโทษนะครับคนไหนพูดว่าญาติกูตาย น้องกูตายไม่ที่เกิดเหตุมันมาตายเพราะพวกมึง ลักษณะเหมือนว่า เขามองว่า เราทำช้าช่วยชีวิตเขาไม่ได้แต่ สันนิษฐานจากหมอเนี่ยหมอมันว่าคนไข้เนี่ยอาจจะเสียชีวิตมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ โดดต่อยครับ โดดต่อยหมอเลยคนแรก
หมอผู้หญิง
หมอผู้หญิงครับ คืออยากให้ทุกคนมองในมุมมองว่าการรักษามันมีการขั้นตอนรักษาคือการให้ยาไม่ใช่ว่าให้คนไข้หมอสั่งให้ยาไปแล้ว ให้ซ้ำๆซ้ำๆไปมันเกิดอาการคนไข้รับไม่ได้คือมามันก็มีผลกับคุณหมอกับจรรยาบรรณแพทย์ ให้ประชาชนหรือว่าอะไรเงี้ยเห็นใจนิดนึงพวกเราทำด้วยความเต็มใจ ช่วยชีวิตคนไข้เนี่ยเราทำโดยที่ว่าเราไม่ได้คิดอะไรอยากให้ทุกคนมีชีวิตรอด
นอกเหนือจากคุณปัญญาท่านนี้นะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพของโรงพยาบาลน้องกวางก็ยังได้ไปพูดคุยกับอีกท่านหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่แผนกยานพาหนะของโรงพยาบาลเดียวกันนี้ค่ะคุณสุรีวัฒน์คำนนท์ บอกว่าตอนนั้นก็อยู่ในเหตุการณ์นะแล้วได้ช่วยทำ CPR อยู่บนเตียงด้วยแต่ตอนที่เห็นคุณหมอถูกทำร้ายเนี่ยเลยจำเป็นที่ต้องไปช่วยห้ามไม่ให้เขาทำร้ายคุณหมอไปมากกว่านั้นนะคะตัวเขาเองยังถูกต่อยเข้าที่หน้าผากด้วยพอบาดเจ็บก็เลยต้องไปพักสุดท้ายยังกลับออกมาช่วยเหลือปั๊มหัวใจกู้ชีพคนตายอีกครั้งหนึ่งเบ็ดเสร็จในช่วยอยู่ประมาณ2ชั่วโมงแต่ก็ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้จริงๆซึ่งบอกว่าจะบอก เขาทำไม่เต็มที่ได้ยังไงปกติเขากู้ชีพการ
ครับ
CPR กับประมาณ45นาทีนี่ช่วยไปตั้งเกือบ2ชั่วโมงแล้วแต่ว่าตัวคนที่มาด้วยกันเนี่ยโวยวายอาละวาดแล้วก็ต่อยหาว่าไม่ช่วยแบบนี้นะคะโดยทาง พี่คนนี้เนี่ยคุณสุรีวัฒน์ก็เลยบอกว่าทำคุณหมอแบบนี้แล้วใครจะช่วยชีวิตเพื่อนคุณ
ครับ
พูดไปประโยคนี้แหละค่ะถึงได้ยอมเดินออกจากห้องฉุกเฉินไป
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีนะครับคุณผู้ชมฮะ โรงพยาบาลที่2ก็คือโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า <coughs> คุณหมอรังสีธีรศิลป์ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปู่เจ้าก็บอกว่าจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างถึงที่สุดโรงพยาบาลที่2เนี่ยโชคดีที่ว่าคุณหมอพยาบาลไม่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
จะมีเฉพาะข้าวของเสียหายที่ไปทุ่มเก้าอี้กันในโรงพยาบาลนะฮะแต่คุณหมอยืนยันว่าต้องดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดครับ
ก็เสียหายพอสมควรครับ แต่ที่ผมห่วงก็คือความปลอดภัยบุคลากร โชคดีที่บุคลากรเราเนี่ยยังไม่ได้รับอันตรายอะไรครับก็แต่สำหรับความเสียหายก็ได้ซ่อมแซมฉุกเฉินแล้วก็เปิดทำการได้ตามปกติ ผมก็กลัวความปลอดภัยของบุคลากรแล้วก็คนไข้แล้วก็ญาติผู้ป่วย นะครับ ก็เลยมาดูเหตุการณ์แต่ตอนผมมาเนี่ยเหตุการณ์ก็สงบแล้ว ก็เห็นมีความเสียหายพอสมควรนะฮะก็ได้ บอกว่าสั่งการว่าพยายามซ่อมแซมให้เร็วที่สุดเพื่อเราจะได้กลับมาดูคนไข้ ก็ทางโรงพยาบาลคงต้องแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ส่วนดำเนินการนี่ก็คงเป็นหน้าที่ของฝ่ายตำรวจแล้วก็บ้านเมืองนะครับ ส่วนของผมก็ พยายามทำให้โรงพยาบาลเนี่ยกลับมาบริการ ตามปกติให้ได้มากที่สุด
ตอนที่เขาตีกันเนี่ยคนที่หวาดเสียวที่สุดคือคนนี้ฮะที่เราเห็นในคลิปนะฮะคือคุณพยาบาลที่เดินไปพยายามจะไปห้ามไม่ให้ตีกันชื่อว่าคุณสุภาพรสุขเกษมเป็นพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ค่ะ
คุณสุภาพรเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะบอกว่าตอนที่คนกลุ่มนี้เข้าไปในห้องเนี่ยวนเวียนคล้ายกับจะหาคู่อริ2คนที่ถูกส่งมารักษาตัวก่อนหน้านี้แล้วพอไม่เจอก็ขว้างปาข้าวของคุณพยาบาลพยายามไปบอกว่า ในห้องเนี่ย มีคุณผู้หญิงอยู่ด้วยเป็นโรงพยาบาลที่2นะฮะจุดที่ขว้างเก้าอี้กัน คุณพยาบาลบอกว่าภายในห้อง มีผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยอยู่ในห้องด้วยอย่าทำแบบนี้เลยแต่ก็ไม่ฟังกันทั้งเก้าอี้ทั้งไม้ถูพื้นหยิบเข้ามาเป็นอาวุธและพยายามจะทำร้ายคู่กรณี ซึ่งทางโรงพยาบาลเขายืนยันนะครับว่าจะมีการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด แล้วก็รู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วนี่ฮะ คือภายในห้องเนี่ยมีคุณผู้หญิงอยู่ด้วยเข้าใจว่าน่าจะเป็นท่านที่อยู่ตรงมุมเนี่ยฮะตั้งครรภ์อยู่ด้วยนะฮะและต้องมาตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณสุภาพรคือคนที่พยายามไปห้ามแบบนี้ แต่ฟังกันซะที่ไหนล่ะฮะยังไม่หยุดและพยายามจะก่อเรื่องกันต่อ คุณผู้ชมฮะมีบางท่านก็ส่งมาบอกว่าควรจะติดคุกสักอย่างน้อย1เดือน
ค่ะ
ผมอยากจะเอาคดีเก่ามาเล่าประกอบสักนิดหนึ่งนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยช่วงปลายปีที่แล้วมันมีกรณีไปตีกันที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลอ่างทองศาลท่านตัดสินอย่างนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้น10พฤศจิกายนเวลาต่อมาศาลท่านมีคำพิพากษาเมื่อ2มีนาคมคนที่ไปก่อเหตุในห้องฉุกเฉิน เคสก่อนที่อ่างทองเนี่ย3คนตัดสินจำคุกคนละ3ปี แต่รับสารภาพหลังจากที่มีสติแล้ว
ค่ะ
ศาลท่านลดโทษให้กึ่งหนึ่งจำคุกคนละ1ปี6เดือนไม่รอลงอาญานะฮะ กรณีเคสก่อนที่ตีกันในห้องฉุกเฉินติดคุกเลย1ปี6เดือนไม่รอลงอาญาส่วนกรณีคนที่ตีกันหน้าห้องฉุกเฉินศาลท่านให้จำคุกคนละ6เดือนรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือ3เดือนก็ไม่รอลงอาญาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกรณีก่อนมันเคยมีมาแล้วตีกันหน้าห้องฉุกเฉินในห้องฉุกเฉินติดคุกจริงๆ
ค่ะ
ไม่รอลงอาญาคุณหมอสุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ไว้ในครั้งนั้นบอกว่า ห้องฉุกเฉินและโรงพยาบาลเป็นที่สำหรับรักษาคนป่วยไม่ควรจะมีใครล่วงละเมิดไปทำลายความสงบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่สมควรจะรอการลงโทษ
ค่ะ
อันนี้คุณหมอยืนยันมาส่วนความคืบหน้าของทางตำรวจนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจให้สัมภาษณ์เช้าวันนี้นะครับบอกว่าอยู่ในขั้นตอนสอบสวนพยานหลักฐานและพิสูจน์ทราบกลุ่มผู้ก่อเหตุเบื้องต้นจะดำเนินคดีกับทั้งสองกลุ่มในความผิดฐานร่วมกันชุลมุนต่อสู้กันเป็นเหตุให้มีผู้ถึงแก่ความตายและมีผู้ได้รับบาดเจ็บและจะดำเนินคดีกับกลุ่มที่ยกพวกมาทำร้ายกันภายในโรงพยาบาลในความผิดฐานร่วมกันบุกรุกสถานพยาบาลในยามวิกาล ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจกรณีหลังก็คือกรณีไปชกคุณหมอ
ค่ะ
และทำร้ายพยาบาลนั่นเองนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังย้ำด้วยว่าไม่สมควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอยู่ระหว่างการช่วยเหลือผู้ป่วยรายอื่นทำให้ทรัพย์สินอุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหายการใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา นำมาซึ่งการสูญเสียต่อชีวิต ร่างกายทรัพย์สิน และจะนำไปสู่การละเมิดต่อกฎหมายบ้านเมืองด้วย นี่คือความคืบหน้าล่าสุดกรณีตีกันตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อคืนนี้ จนกระทั่งช่วงกลางคืนนะฮะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าจะสิ้นสุดลงครับ